สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็เช้าวันพุธกลางสัปดาห์นะครับวันนี้วันพุธที่สิบสองเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเช็คสภาพอากาศในช่วง วันนี้ว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนมากน้อยขนาดไหนนะครับ สำหรับวันนี้ภาพรวมเนี่ยประเทศไทยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ทั่วประเทศฝนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี สี่สิบสี่ จังหวัดนะครับรวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ภาพรวมนะครับในประเทศไทยก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้ลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ทะเลอันดามันอ่าวไทยและประเทศไทยนะครับเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ ยังมีฝนอยู่แต่ว่าแนวโน้มฝนก็ยังน้อยกว่า สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ รออีก สองถึงสาม วันฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะมีฝนลดลงนะครับซึ่งก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้แจ้งเตือนในส่วนของโอกาสที่จะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับทั่วประเทศแล้วก็ สี่สิบสี่ จังหวัด มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูโมเดลในส่วนของข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับในการเช็คในส่วนของฝนนะครับวันนี้ วันนี้เช็คในส่วนของฝนนะครับ สำหรับช่วงเช้าวันนี้น่าจะ เดี๋ยวดูลักษณะสภาพอากาศช่วงเช้านะครับดาวเทียมนะครับก็ยังไม่มีฝนปกคลุมนะครับประเทศไทย แล้วก็ในส่วนของประเทศไทยนั้น วันนี้ก็น่าจะหลายๆพื้นที่น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีแสงแดดนะครับ ในส่วนของ ท้องฟ้าอาจจะไม่มีเมฆนะครับบางพื้นที่ก็จะมีแสงแดดนะภาคใต้ฝนก็เริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของ โมเดลการเกิดฝนวันนี้นะครับ ตอนเช้านี้ยังยังไม่เห็นฝนนะครับแต่ว่า ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกวันจะมีเริ่มมีฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่นะครับ นี่พอมาเริ่มที่บ่ายโมงนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่า ทางด้านรับมรสุมก็คือไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะครับเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะครับแม้กระทั่งเชียงรายแล้วก็ตากนะครับ ตาก สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงบ่ายๆบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาคกลางตอนบนนะครับก็ยังมีโอกาสที่เออขออภัยนะภาคใต้ตอนบนนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่นะครับในวันนี้นะครับในช่วงบ่ายๆนะครับ ที่เหลือก็โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เชียงรายพะเยา เอ่อน่าน อุตรดิตถ์นะครับยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงบ่ายวันนี้จากโมเดลตรงนี้นะครับ เมื่อไปดูประมาณบ่ายสองเนี่ยนะครับเนี่ยฝนก็จะเริ่มกระจายตัวเข้ามามากขึ้นภาพรวมก็ยังมีโอกาสจะเกิดฝนอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้จะเน้นแถวภาคเหนือลงมาถึงภาคกลางนะครับส่วน ภาคใต้นี่ก็ฝนก็น่าจะเริ่มลดลงมากกว่าทุกวันแล้วนะครับ ซึ่งถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ก็จะเห็นนะครับโซนนี้นะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่เชียงใหม่นะครับ พะเยาน่านอุตรดิตถ์นะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยาเชียงใหม่เชียงรายนะครับ พะเยาน่านอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ไล่ลงมาถึงนครสวรรค์ตาก โซนนี้นะครับ อุทัยธานีนะครับ นครสวรรค์ตากสุโขทัยนะครับ ตรงนี้ก็มีพิษณุโลกมีแพร่มีลำปางด้วยนะครับมีพะเยามีน่านนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองนะครับ แล้วก็ช่วง ภาคใต้ตอนบนนะครับเพชรบุรีแล้วก็ภาคกลางสวนผึ้งราชบุรีนะครับกาญจนบุรีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่ในช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายต่อไปนะครับ ออพอประมาณ สี่โมงเย็นนะฝนก็เริ่มกระจายเข้ามาข้างในมากขึ้นนี่นะครับด้านบนเนี่ย ก็คือฝนเคลื่อนที่จากด้านรับมรสุมก็คือด้านตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับ แต่อันนี้ก็เชียงใหม่เชียงรายนะครับพะเยา ลำปางลำพูนนะครับน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับ ก็สีออกเหลืองๆเข้มก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ แถวโซนนี้ก็มีฝนได้ประปรายนะครับแถวอุทัยธานี นครสวรรค์เพชรบูรณ์นะครับโซนนี้นะครับแล้วก็ เพชรบุรีราชบุรีนี่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ในช่วงค่ำวันนี้นะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครกาญจนบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งตะวันออกก็มีโอกาสจะเกิดฝนได้ประปรายนะครับ วันนี้ภาคใต้ก็ถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเป็นส่วนภาคใต้ด้านล่างสุดนะครับก็คือแถวหาดใหญ่ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้อยู่นะครับในส่วนของวันนี้นะครับดูภาพรวมของฝนนะครับ แล้วก็เมื่อไล่ดูประมาณห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นนี้ฝนจะเลื่อนมาด้าน ตะวันออกมากขึ้นนะครับอย่างภาคเหนือก็แถว น่านนะครับ แล้วก็เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ไล่มาทักภาคอีสานก็จะมาแถวนี้ขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์ ขอนแก่นกาฬสินธุ์อุดรนะครับสกลนครนี่คือในช่วง ค่ำนะครับประมาณ สี่ห้า โมงเย็นนะครับก็ฝนก็เลื่อนมาด้านนี้ ส่วนภาคใต้นะครับก็ยังมีโอกาสจะเกิดฝนอยู่แถวหาดใหญ่ลงมานะครับหาดใหญ่ระนองเออหาดใหญ่นราธิวาสยะลาปัตตานีนะครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังมีแนวโน้มจะเกิดฝนอยู่นะครับ นี่คือในช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวไล่ดูต่อนะครับท่านผู้ชม พอช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งฝนก็ เริ่มที่จะเลื่อนมาตกทางด้านนี้นะครับฝั่งตะวันออกของภาคอีสานนะครับ แถวอุดรธานีสกลนครนะครับ กาฬสินธุ์นะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์ อุดรธานีสกลนครนะครับก็น่าจะมีฝนในช่วงบ่ายนี้นะครับ ขออภัยจากช่วงค่ำนะครับช่วงกลางคืนนะครับ แล้วก็ภาคอื่นก็เริ่มที่จะมีฝนน้อยลงแล้วในช่วงกลางคืนแล้วก็ภาคใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาสก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกเยอะอยู่นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับก็จะเห็นนะว่า ภาคใต้ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้เยอะอยู่ภาคใต้สามโดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวดูโมเดลต่อนะครับ ดูประมาณสามทุ่มนะครับก็ฝนก็เริ่มที่จะหายไปแล้วนะครับจะมาตกในโซนอีสานใต้นะครับแถวนี้ก็ อุบลราชธานีนะครับ มุกดาหารโซนนี้นะครับแต่ภาพรวมก็ฝนลดลงละ ในกลางคืนในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ไม่เหมือนทุกคืนนะครับที่ผ่านมาก็จะมีฝนเยอะแต่วันนี้ลดเริ่มลดน้อยลงแล้วนะครับ ภาคใต้ก็ไม่มีแล้วตามโมเดลนี้นะครับ พอช่วง ช่วงดึกๆครับก็ตามโมเดลก็คือวันนี้ฝนน้อยแล้วนะครับฝนหายไปแล้ว ก็คือไม่ไม่ค่อยจะมีฝนแล้วนะครับ ในช่วงดึกๆนะครับ ก็ภาพรวมวันนี้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในบางพื้นที่นะครับแล้วก็ บางพื้นที่ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนองได้นะครับดูดูโมเดลที่เป็นลักษณะ ฝนฝนฟ้าคะนองนะครับดูไล่ดูนะครับก็คือช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยก็จะเห็นนะว่ามีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของเนี่ยนะครับ ช่วงบ่ายๆถึงค่ำ ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ครับในโซนนี้ก็จะเห็นนะครับเป็นสีแดงนี่นะครับสีแดงออกเหลืองนะครับ ก็เป็นในส่วนของโมเดลนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ายังมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้อยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำ เน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็เน้นจังหวัด ตั้งแต่ส่วนหาดใหญ่ลงมานะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจับตาดูหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้นะครับที่กำลังก่อตัวอยู่นี่นะครับจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอีก สองถึงสาม วันข้างหน้านะครับ นี่คือในส่วนของโมเดลนะครับ ที่ เป็นข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของเอ่อ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้คาดการณ์ในส่วนของปริมาณฝนวันนี้นะครับวันนี้ระหว่างหกนาฬิกาวันนี้ถึงหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีโอกาสเกิดที่แม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชรนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยมีที่เน้นที่เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น สกลนคร นครพนม และนครราชสีมานะครับ นี่คือในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เน้นที่อุทัยธานี <coughs> ขออภัยนะครับ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม นครปฐม และสระบุรีนะครับ นี่คือในส่วนของภาคกลางนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ประกอบไปด้วยกรุงเทพนะครับ สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสงสมุทรสาครนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันนะครับ เน้นที่นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เน้นที่ระนอง พังงา และภูเก็ตนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของภาพรวมนะครับ แนวโน้มการเกิดฝนในช่วงวันนี้นะครับ วันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ภาพรวมฝนก็เริ่มจะลดลงนะเมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นอีก สองสาม วันข้างหน้าฝนกลับมาตกหนักอีกครั้งนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ